เจริญพรค่ะคุณโยม วันนี้เมื่อเช้าได้สวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิหรือยังเอ่ยเพราะอานิสงส์ไม่ธรรมดานะลูกวันนี้เรามาพูดถึงบรรเพ็ญตบะ ความหมายของบรรเพ็ญตบะก็คือ ทำความเพียรในชีวิตประจำวันของเราเพื่อกันไม่ให้กิเลสฟูขึ้น และเพื่อกำจัดกิเลส ทำได้ดังนี้คือ หนึ่ง อินทรีย์สังวร สอง มีความเพียรในการปฏิบัติธรรม และอานิสงส์ในการบรรเพ็ญตบะนะลูกนะ หนึ่ง ทำให้กิเลส หรือเรียกว่าทำให้เลิกเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองได้โดยเร็ววัน สอง ทำให้คุณธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นในตัว หรือในใจของเรามากขึ้น สาม ทำให้มงคลข้อต้นๆทั้งหมดเกิดขึ้นกับเรา สี่ ทำให้เข้าถึงนิพพานได้เร็ว ความหมาย ของการบรรเพ็ญตบะ เพื่อ เพียร เพิ่ม ให้อินทรีย์ของเราหรือ ความหมายของอินทรีย์เนี่ย มันเป็นการสำรวม ใจของเรา ให้มีสติระลึกรู้ มีปัญญา เห็น การปรุงแต่งของจิตกิเลสเกิดตอนไหน อกุศลเกิดตอนไหนก็รู้ทันก็ตัดได้ง่ายละได้ไว ก็หวังว่าทุกๆท่านอย่าลืมทำความเพียร เพ่ง บรรเพ็ญให้ตบะแก่กล้าเดินตามรอยพระพุทธเจ้าหรือเดินตามรอยพระสาวกของพระพุทธเจ้าเข้าสู่กระแสแห่งมรรคผลนิพพานทุกๆท่านนะคะเจริญพรค่ะคุณโยม